โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมมาที่บ้านของคุณครูต่อยนะครับ ตอนนี้เรา แบบ ครูต่อยบอกว่ามีบ้านต้นไม้แถวบ้านตัวเองนะ อันนี้เป็นหมู่บ้านนะครับ แบบหมู่บ้านทั่วไปเลยนะ เป็นป่าเดี๋ยวครูต่อยจะพาไปทัวร์ อันนี้ผมจ้างจ้างช่างนะ เป็น กาแฟ ไมโลดิบ <laughs> นู่นนู่นทางเข้าอยู่ทางนู้น แล้วไม่รู้ว่าต้องลุยเยอะ นึกว่าลุยไม่เยอะนะครับ ทางเข้าอยู่บริเวณ ริมนี่นี่ก็บ้านคนเนี่ย รถเวฟจอดอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเราพองไปดูแล้วกันในซอย จะข้ามไปได้หรือเปล่าไหนมันเป็นไงวะ โอ้โหคุณต่อย ไม่ได้หรอก โอ้มีเป็นแบบต้องข้ามบันไดอย่างนี้ด้วยเหรอ
ไม่งั้นมันไม่ครบ
โหแล้วขาสั้นด้วยมาโอ้โหกางเกงบอลขาสั้นบ้าอะไรวะเนี่ย
ข้ามไปเลย
ไม้เท้าอ่ะไม้เท้าก็มาเว้ย เฮ้ยตรงกลางมันจะหักเหรอคุณต่อย
ย่ามันเนี่ย
เอ้ยเหี้ยขากลับกลับไงวะเนี่ย โอ้มันก็ไม่ได้ยากแบบที่คิด
ประคองไอ้นั่นไว้
โอเคโอเคโอเค เหยียบเหยียบเหยียบอันน้ำไว้เหยียบอันน้ำไว้โอ้ย เดี๋ยวถ้าไม่ได้ถ้าไอ้เหี้ยตรงนี้อะไรปากไกลยังวะเฮ้ย เดี๋ยวไปถึงเราไม่ได้เรื่องนะจะด่าให้ยับเลย โอ้ยเหี้ยรอดโอ้ยรอดรอดรอดโอ้ย
เฮ้ย
บ้านต้นไม้แน่นะ
ข้ามมาได้ยังไงเนี่ย
โหยขากลับกลับไงวะเนี่ย
เฮ้ยคุณไม่น่าข้ามได้เลยนะ ปล่อย
ทางเข้าคือไหนเนี่ยเนี่ยเหรอ อ่ะไปต่อ <laughs> ท่านผู้ชม
บอกว่าลื่นนะ ลื่น
โอ้โหอันนี้คือทางที่ผ่านมาก็เป็นคูนั้นโง่ๆแต่ว่ามันไม่โง่สำหรับผม
ผม ผมยังไม่ได้ ทำให้มันเดินง่ายเพราะยังไม่เสร็จ
ก็ตั้งแต่ทางเข้าแล้วผมก็เห็นแล้วว่ามันยังไม่เสร็จ ไปสำรวจกัน
เสร็จแล้วเดี๋ยวทำให้
อุ้ยเออลื่นว่ะเป็นโคลนนะ
โอ้ย
แล้วรองเท้าก็
เปลี่ยนเที่ยวเลยอ่ะ
อือหือ กูมาทำไมนะ
เออไปข้างบนนี้
วันนี้น่าจะมีใครมาหรอคุณต่อย เออเออต้องบอกก่อนว่าผมต้องกลับไปส่งคุณแม่ตอนบ่ายโมงเหมือนเดิมนะจะออกมาทันไหม <laughs> สัตว์ร้ายอะไรก็ไม่ต้องถามนะว่ามีไหมนะฮะ
เที่ยง
มีนะ ก็จริงๆก็อยู่กลางเมืองนะมีบ้านตรงนี้นะแต่ทางอ่ะถึงแล้วนะฮะ
ดึงพวกนี้ดึงพวกนี้
อ๋อมันจะไหลลงไหม โอ้ตรงนี้มีน้ำขังด้วย โอ้โห และแล้วเราก็มาถึงบ้านต้นไม้คุณต่อย บ้านต้นไม้ท่ามกลางหมู่บ้าน นี่ใครชอบสไตล์นี้คือต้องแบบว่ามีบ้านที่ คุณต่อยเหมือนข้ามตรงนี้ง่ายกว่าไหม
โอ้ มันไม่มีไม้มันไม่มีไม้ ตอนแรกผมจะทำตรงนี้เนี่ยยังไม่เสร็จไง
อ๋อ
ทำทางข้าม
อ๋อข้ามตรงนี้ไปเลยเดี๋ยวขอข้ามโอ้ยนี่คือในนี่คือไปนอนเหรอ
ใช่ อันนี้คือเนี่ย
ทำให้ผมนอนตรงนี้
เออถูก
ชื่ออย่างเงี้ยนะ โอ้ย
ไหวก็รู้
ไม่ไหวแล้วครับ โอ้แล้วข้างบนนั่นคุณมีชั้นสองโอ้โหทุกคนดู คุณต่อยครับคุณต่อยต่อยต่อย
ยังไม่ได้
Story Channel ครับไปดูได้เลย
อันนี้ยังไม่สุด
ไม่คุ้มค่าจริงทำไม่ได้ขนาดนี้นะครับ โอ้โหแล้วดูคือตรงนี้เป็นแบบเวิ้งป่าเลย นี่กระเป๋า camping ก็อยู่นี่ โอ้โห
สัมภาระ
สัมภาระแล้วนี่ก็คือเป็น เวลาคุณมานอนคนเดียว ผมดิ
ไม่ ฝนตก
เมื่อกี้เสียงอะไรวะ
ฝนตกก็แอบแอบหลังเนี่ย
อ๋อวันที่วันวันวันนั้นที่มาคือฝนมันตกพอดี
ตกทุกวัน
โอ้โหนี่แบบอยู่ในป่า
เนี่ยบ่ายเนี่ยสักพักเดี๋ยวก็ตกละ
นี่ถ้ามุมกล้องแบบ
สักบ่ายสองนี่ตกละ
อย่างนี้ก็ดูไม่ไม่รู้เลยนะว่าอยู่กลางหมู่บ้านอะแต่แบบ หลอนเหมือนกันนะ อย่าถามว่ามีงูไหม <laughs> ถามว่าตรงไหนไม่มีดีกว่า <laughs> อันนี้เหมือนจะเป็นจอมปลวกด้วยนะเนี่ย โอเคครับทุกท่านตอนนี้เรามาถึงบ้านครูต่อยครับอ่าสวัสดีครับครูต่อยโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะนั่ง
ก็
นั่งโซฟา
นั่นอะไรวะน่ะนั่นโซฟาเหรอฮะ โซฟา
อ่ะ
เหมือนที่เขาไปมัดลังกันเลย
อ่ะ
อ๋อที่นั่งเหรอครับ
นั่งนั่ง
ผมขอยืนก่อนแล้วกันนะ
นั่งตามสบาย
โอ้โหนี่อุตส่าห์ซื้อน้ำมาเลี้ยงนะครับโอ้โหเจอสถานการณ์อย่างนี้นี่เหมือนจะเอาคืน <laughs> นี่มาดูบ้านให้กูต่อยพาทัวร์นะ โอเคเดี๋ยว cut scene ก่อนขอคุยคุยกันก่อนว่าทำไมเป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กับครูต่อยกับบ้านต้นไม้อันนี้อันนี้โครงการเดี๋ยวครูต่อยมาดูนะโครงการครูต่อย ตั้งใจจะทำขนาดไหนครับเนี่ย
ก็ ทำทำไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เสร็จไปประมาณ
อ๋อ
น่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือไอ้ข้างบนที่เป็น แคร่
ระวังเตะครับ
แคร่มันจะเสร็จแล้ว แคร่เดี๋ยว
อันนี้คือบ้านชั้นสอง อ๋อนี่คือแบบส่องสัตว์
คือข้างบนเราไว้ทำคือนอนได้
อ๋อ
นอนได้ทำอะไรกินได้ แคมป์ได้ ค้างได้แล้วก็จะทำหลังคา
ก็คือเอาต้นไม้ต้นนี้แหละต้นมะขามอะไรเนี่ยต้นอะไรวะเนี่ย
ต้นนี้อย่างเดียวทำทำหลังคาคุม ทำหลังคาคุมแล้วก็อาจจะเป็นผ้าใบ
โอ้โห
เพราะว่าวัสดุมันหายาก
ก็ขน
ทางมะพร้าวก็ไม่เคยมีต้นไม้ที่มันใบหนาๆก็ไม่มี มีต้นกล้วยอยู่ดงนู้นไกล
จริงๆมีกล้วยด้วยฮะ
ก็เลยก็ลุยน้ำไป
อ๋อของไอ้สันคือ
ใช่
ก็คือตรงสันกำแพงนั่นของเขา แต่พื้นที่ตรงนี้คือยังไม่มีอะไรของใครใช่ไหม หรือว่าตรง
ที่ตรงนั้นของเขาแล้ว
ตรงนั้นแล้วอ๋อ แต่เราก็คือเรา
ต้นกล้วยมันขึ้นเอง
ก็คือของเราก็คือจะได้ระยะประมาณตรงนี้เนินนี้
อืม
แล้วก็ประมาณตรงนี้
เนี่ยแค่แนวนี้เอาผ้าใบ ผ้าใบขึง
อืม
ผ้าใบกลางก็ได้
โอ้โหนี่ถ้าเกิดว่าเสร็จนี่เราก็แอบแต่สันก็คงขึ้นไปไม่ได้ละ อันดับแรกครูต่อยต้องต้องซ่อมทางเข้าก่อนนะ ก่อนที่จะทำอะไรครูต่อยต้องอัปเกรดทางเข้าก่อนนะ ทำเป็นนี่ได้เป็นแบบว่าอะไรนะ
สะพานเชือก
สะพานไม่ต้องสะพานเชือกดิสะพานเชือกก็ไม่ดีดิเอาเป็น
อ๋อทำเชือกขึง
สะพานแบบจริงๆเลยที่เหมือนบันไดอะบันไดบันไดช่างช่างไฟอะ
เอาขนาดนั้นเลยนะ
โอ้แค่ทางขึ้นก็สะเทือนใจนะทุกท่านแต่บรรยากาศก็นะเหมือนเนี่ยมุมกล้องนี้ต้องมุมกล้องอย่างนี้โอ้โหมันอยู่ในป่าจริงๆอันนี้
นี่เดี๋ยวตรงนี้พอเดี๋ยวนี้จะเสร็จก็คือ ทำเป็นช่องเอาบันไดบันไดพาดอย่างนี้
อ่าบันไดพาด
พาดขึ้นขึ้นง่ายๆอ่า
บันไดไม้ไม้ยูคาลิปตัส นี่ครูต่อยเริ่มที่จะ อัปเกรดฐานวันนี้มีแผนยังไงบ้างครูต่อย
ก็เดี๋ยวขึ้นไป เรียงไม้ข้างบนแล้วก็
ไอ้ชั้นสองเนี่ยนะ
มัดใช่
โดยใช้เชือกไอ้นั่นสายรัดกล่อง
ใส่ละกล่อง
นะก็คืออันนี้มันขอเข้ามา เมื่อกี้คุยกันก็คือว่า
เก็บเก็บมาเก็บเก็บไว้ตั้งนาน
ของคุณต่อยก็คือเหมือนแบบเราไม่อยากเสียตังค์ที่จะต้องซื้อลงทุนมากถูกไหม
ใช่เพราะว่า มันใช้งานได้เหมือนกัน
อืมคืออยากให้มันแบบ เป็นแบบธรรมชาติหามาโดยที่แบบทำโดยแบบตัวเราเอง
คือ ประหยัดที่สุด
อืม
เพราะว่ามัน มันไม่รู้ว่าจะโดนรื้อเมื่อไหร่หรือว่าเราจะรื้อ
อ๋อว่ามันก็ไม่ใช่ที่เรานี่ขึ้นไงครับเนี่ย
เราจะรื้อทิ้งเมื่อไหร่
เรามาดูนะเพราะว่าที่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ที่ของเรานะแต่ว่ามาอ๋อปีนอย่างนี้
ขึ้นตรงนี้ง่าย
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะดูวิธีการทำนะผมก็จะถามคุณต่อยไปเรื่อยเปื่อยอย่างนี้แหละ ฉันก็ห้ามมา <laughs> ถามผมนะว่ามันเป็นยังไงคือผมไม่มีข้อมูลอะไรเลย <laughs> ดูนะครับ โอ้โหถ้าไม่คุ้มค่าจริงทำไม่ได้ขนาดนี้นะพวกคุณ แล้วก็ปีนขึ้นโอ้ แล้วก็คืออย่างนี้แล้ววิธีคุณยังไงต่อ
เดี๋ยวเราจะ วางวางแผนไว้ ที่วางแผนไว้ก็คือว่า เราจะทำบันไดขึ้นตรงนี้
แข็ง ไปบันไดขึ้นตรงนี้
หรือตรงไหนดี เราจะทำด้านริม อาจจะทำริมด้านใดด้านหนึ่ง อาจจะทำริมด้านโน้น
อืม
ดีกว่าไหม
เพราะว่าทางขึ้นนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะถ้าปีนขึ้นมา
ไม่เกะกะไง
พาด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 ตรงนี้มาเลยดีกว่าใช่ไหมพาดตรงนั้นลงมาใช่ไหม
ใช่เนี่ย
พาดตรงนี้ลงไป
ถ้าตรงนี้ลงไปเป็นช่องนี้
อืม
มันจะได้ไม่เสียที่ไงถ้าทำตรงนี้มัน มันเสีย เราต้องตัดไอ้นี่ให้มัน
พื้นที่ตรงกลางก็ไม่มีแล้ว
ให้มันสั้นที่ตรงกลาง
ก็จะโบไปก็ต้องขึ้นด้านข้าง
ต้องขึ้นตรงนี้ดีกว่า
ถ้าอยากให้ผมขึ้นไปก็ต้องเลือกไม้ใหญ่หน่อย
ใช่ นี่ไง เอาท่อนใหญ่มาให้แล้วท่อนหนึ่ง
โอ้โหนะครับมาดู ก็เป็นแนวทางอันนี้ก็คือข้างบนเราไปนั่งชิลได้นะต้มกาแฟ
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้จริงๆยังไม่ได้ทำอะไรไง ยังไม่ได้ผูกมันมัดก็นั่งได้แล้ว
อือหืออ่า
นั่งได้ นี่ก็นั่งได้
โอ้โหเป็นไงต้องคนที่ชื่นชอบสไตล์นี้จริงๆนะ
นั่งได้นอนได้เนี่ย
โอ้โห
มันแข็งแรงอยู่นะเนี่ยให้ผม
โอ้โห
ยืนก็ไม่เป็นไร
แล้วข้างบนก็ได้ฟิล
อืมใช่
นะ
ยืน
ใจเย็นใจเย็นโอ้ลงมาพี่โกพิการผมซวยเลยครับเนี่ย
ยืนเดินได้หมดอ่ะ เนี่ย ก็กะว่าจะทำ จะทำหลังคาตรงนี้
โอ้โหดูบ้านต้นไม้นะ
เดี๋ยวว่าถ้าถ้าพื้นมันเสร็จเรียบร้อยผมก็ คาดว่าจะเอาผ้าใบนั่นแหละ เพราะผ้าใบนั้นมันนั่นมันโอเคอยู่แล้วล่ะผ้าใบขึ้นมา
แต่ก็คือยกขึ้นไปอีกยกขึ้นสูงขึ้นไปแผ่นนี้
ขึ้นมาขึงข้างบนตรงนี้ กันแดดกันฝนแล้วข้างล่างก็ทำเป็นแค่ แค่นั่งนั่งเล่นได้
นี่คือบ้านเขาเรียกอันนี้อันแต่ว่าเป็นบ้านเลยไหมอันนี้บ้านต้นไม้ไหม
ข้างบนเอาไว้นอน
อ๋ออ๋อป้องกันสิงสารสัตว์
ถ้าเกิด ถ้าเกิดฝนตกจริงๆเราก็ประกอบอาหารบนนี้ได้เลย
โอ้โหเป็นไง
ต้มกาแฟหุงข้าวทำอะไรได้ ก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะหา หาใบไม้มาปู
มีใบไม้มาปูอีก
แล้วก็เอาเอาผ้าเอาผ้าใบมา
ใช้ได้ว่ะ
ปูอีกทีมันก็จะนุ่มแล้ว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมัน
โหคุณต่อยแล้วถ้ายอดตรงนั้นนะเคลียร์พวกหนามออกให้หมดนะ
ใช่
ขึ้นเราสามารถปีนขึ้นไปเล่นได้อีกนะตรงนั้นนะเป็นชั้นสามได้นะ
อ่า
เนี่ยบริเวณขวามือเพื่อน
ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราทำเชือก ทำเชือกขึงอันนี้ขึงกับต้นนี้ ขึงกับต้นนี้ทำเป็นตะข่ายอ่ะ
ๆอืม
ทำเป็นตะข่ายไว้นั่ง ตะข่ายถักแบบไอ้นั่นเห็นไหม
ครับ
ตะข่ายฟุตบอลอ่ะ
ไอ้ที่นั่นที่ร้านกาแฟพวกร้านกาแฟนะ
ใช่ใช่
อ่า
เนี่ยผูกผูกตรงนี้ตรงนี้เราก็ทำเป็นที่นั่งได้
โอ้โหเป็นไง
ที่นั่งที่นั่ง
เดี๋ยว
ต้องค่อยๆติดตามไป
เดี๋ยวค่อยติดตามกันไปนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะพยายามคิดว่าเดี๋ยวพอผมมาบ่อยๆเขาคงจะสงสารผมทำทางเข้าให้มันง่ายขึ้นก็จะได้มาง่ายขึ้น
เดี๋ยวมีรถรับส่ง
นะ เดี๋ยวมีรถรับส่งด้วยโหนี่มัน สวนซิลเวอร์เลคหรือเปล่า <laughs> โอเคครับก็เนี้ยอันนี้จบจริงแล้วเมื่อกี้พอดีเห็นคุณต่อจะขึ้นไปทำงานก็เลยเก็บเปิดกล้องนะก็จบคลิป
ก็ประมาณนี้
นะครับการพามาดูเขาเรียกว่าอะไรบ้านต้นไม้เวอร์ชั่น ที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะแต่ก็ถือว่าเป็นแนวเริ่มต้นที่ดีนะครับเนี่ยก็ขึ้นไปนั่งทำงานก็คือนั่งผูกไอ้เจ้าที่นั่งใช่ไหมคุณต่อย
ใช่ รัดไปรัดกันกระดกหน่อย
อ๋อ ผูกเป็นเป็นเงื่อนน่ะใช่ไหม
อืม
อ๋ ใช้สายรัดกล่องครับ แล้วก็ผูกเป็นเงื่อนนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งสมมุติที่เราใช้อุปกรณ์แบบนี้คือถ้าเกิดว่ามันมีคนมาลื้อก็คือก็ลื้อลื้อไปไม่เป็นไร ก็ยังไม่ต้องเสียดายแต่ถ้าลงทุนไปแล้วบางทีมันก็
หรือง่าย
คิดเราก็เสียดายนะ
หรือง่ายแค่เอามีดเอามีดตัดตัดก็ลงได้หมดแล้ว
โอเคนะครับ ก็นี่ก็คือบ้านต้นไม้ของคุณครูต่อยที่อยู่กลางป่านะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า
เราก็มีแต่ว่าเราไม่อยากใช้
อันนี้มันดีกว่ามันมันก็คือของมันก็เอาตรงๆมันก็เหมือนของไม่ได้ใช้แล้วนะ
ของเหลือใช้เอามาให้มันทำให้มันเกิดประโยชน์
อ่านะครับ ก็ทำเป็นบ้านพักด้านล่างนะ ก็มีตอนนี้คือแผ่นแรกๆนี่มีสองชั้นนะ มีชั้นล่างแล้วก็มีหลังคา เดี๋ยวจะทำชั้นบนแล้วอาจจะมีชั้นสาม <laughs> ชั้นเอาไว้สำหรับไปมองวิวกลางคืนกลางวันได้นะครับ โอเคโอ้โหภาพนี้สวยเว้ยถ่ายรูปให้คุณต่อยก่อน โอเคครับ พบกันในคลิปต่อไปจ้ะ บ๊ายบายครับ เฮ้ย